มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาแกงเปอะแกงหน่อไม้นะคะ มาดูอุปกรณ์ในการใส่ นี่เห็ดฟางเฮาค่ะพี่น้องจ้า เห็ดฟางมีบวบด้วยนะคะ อันนี้บวบ บวบหวาน ฟักทอง ไปขาดบ่ได้นะคะพี่น้องจ้า เอาเกือบเอายางพลาสติกใส่ <laughs> เออ เนาะพี่น้องเอ้ย เออ บ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มืด กลับมาบ้านแกงหน่อไม้สู่กันกินค่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ อันนี้ผักขะแยงนา มาดูนะคะ น้องนิ้งกำลังแกง กำลังลงมือแกงอยู่ ป๊าด เต็มหม้ออัดเลยพี่น้องจ้า นี่นะคะ เป็นไงพี่น้อง หน้าตาน่าทานบ่ค่ะ นี่แซ่บๆ นำกันนะคะ นี่ อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนจ้า น้ำยานางขุ่นอ้อยตุ้ย นะคะ ใส่ นี่ฟักทองลงไปนะคะ ทุกคนจ้า หน้าตาน่าทานเลยค่ะบัดนี้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักพัก มาเด้อจ้า มากินแกงหน่อไม้บ้านน้องเจี๊ยบนะคะ ยามค่ำ ยามค่ำยามแลงค่ะนะคะ ทุกคน น่าทานไหมคะ รอชมตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ยังใส่ไม่หมดนะ เอามาทางหน้าบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า จุดพลุ จุดพลุฉลองหยังกันนะคะ ลูกหลานเพิ่นจุดทางหน้าบ้านค่ะ พี่น้องจ๋า บรรยากาศนะคะ ทางนี้เป็นทุ่งนา <laughs> บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ กำลังแกงหน่อไม้แกงเปอะกันนะคะ เอาบรรยากาศทางหลังบ้านข้างบ้านมาให้ชมเนาะ ตอนนี้มันมืดแล้วยังมองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกันนะคะ ทุกคนจ้ะ พี่น้องจ๋า ใส่บวบลงไปบัดนี้ นี่ฝีมือน้องนิ่ง <laughs> อยู่ใส่กันฝีมือน้องนิ่งค่ะ แซ่บ นั่นผักหลายๆ เพิ่มสีสันลงไปแล้วพี่น้องจ๋า บวบหวานอ้อยต้อย ผู้ใดอยากมากินนะคะ มาตุ้มมาโฮมกันค่ะมื้อนี้นะคะ นี่ นั่น แซ่บๆ นำกันจ้า เหลือผักหยังบัดนี้ลูก เออ เหลือผักขม
ผักขมบ้าน
นี่ งามบ่พี่น้อง เอามาจากสวนปทุมเด้อ
ต้นอ่อน อันนี้บ่แม่นยอดนะ แม่น มันเป็นต้นอ่อน
ใช่ ต้นอ่อนอร่อยมาก
ต้นอ่อน
นะคะ ทุกคน ต้นอ่อนของผักขม แล้วก็ผักขะแยงนา
ขะแยงนา
นี่นะคะ ผักขะแยงนากับน้องนิ่ง น่าทานบ่พี่น้อง มา ต่อกันเลยจ้ะ มาพี่น้องจ้า มีดักแด้นำเด้อจ้ะ ตัวหนอน นี่โรยลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า แซ่บนะคะ เตรียมใส่ผักขะแยงนาได้แล้วนะคะ ใส่ดักแด้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ ผู้ใดเคยกินบ่แกงหน่อไม้ใส่ดักแด้ เออ อันนี้ผลงานของน้องนิ่ง อร่อยอร่อยนะคะ แซ่บมากเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่พริกใส่จักหน่อย นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวใส่ผักกะแยงนะ นี่ม้วนต้วนลงไปเลยจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ นี่ตามด้วยผักขม ผักขมนะคะ นี่มีแต่ต้นอ่อนๆ ค่ะพี่น้องจ้า น่าทานไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาทานด้วยกันค่ะ มาจ้าเด้อค่ะ บ้านดอนเปือยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้บายบายก่อนจ้า